กูขอโทษขอโทษครับ
จะตีสดแหมไม่
โอ้โหยังแค่ตีน โอ้โหดูเขาตีกู นูมาลีมีลูกแมวเมียวมันลาแล้ว
เฮ้ย
โอ้โหยอมเลยแม่
เอ้ยตีดิเล้ง
นี่รีบไปหนีไปหนีไปไอ้แก้มอ่า
ยังไงก็ไม่รอดเพราะมีคนข้างหน้า
คงกระพันไม่เอา
เอ้ย
มีคนข้างหน้ามึง
เอ้ ย
อะไร
มันเป็นงั้นนะ
เอ้ยสิ เอ้ยเฮียลืมไอ้เฮียกล้องมาไอ้เฮียไอ้เฮียแบงค์โคเด็กเว้ย แมง โอ้โห
โอ้ ปิดตำนานเลย แต่วันทูทีโฟ
เอาเลยแมงสู้เขาโอ้ไปแล้ว ดีนายทิ้งได้เหรอ เอ้ยไอ้แบงค์มา ใครเขาแว้นมาเลยไอ้เหี้ยแบงค์มาไอ้แบงค์มา
เฮ้ย ฮิฮิ
ว่าแล้ว หนูมาเลลูกแมวเมียว
บอกแค่นี้
เกมจริงๆอ่ะ ไป อ้าวโอ้โหอะไรเนี่ยคงกระพัน ไม่เอาอ่าหนูมาเลย เหลือไว้
เล้งเล่นว่ะ
ยังจะตามมาอีกไอ้ห่าไอ้ว่าทิ้งห่างไกลอะเนี่ย
อย่ามาเล่นแง่
ไม่เอาแมวไม่ไม่ทีเดียว
แจมขอทีเดียวเด็
โอ้โหเหยียบร้อยเก้าสิบเหยียบร้อยเก้าสิบเหยียบร้อยเก้าสิบ
เฮ้ย
งอกทำควยโคเด็กไอ้แบงค์ยังจะเจออีก กันแลขาดแล้ว กล้องขอร้องขอร้องขอร้องกล้อง กล้องปล่อยไว้ไอ้เหี้ยขอตีคีบก่อน ไม่ไอ้คีบมันดูไอ้หัวควายยา
อ่า
เอาคนเดียวเลย